อ่ะลำนี้ของน้องณัฐวรรณนะครับ ของน้องณัฐวรรณนะครับ <laughs> เชิบ ตัวนี้บินตกน้ำมาเนาะ ขาหักนะครับ กล้องเอียง ตัวนี้ก็เซ็ต เสร็จเรียบร้อย แต่วันนี้จะมาลองต่อ repeater แล้วลองบินให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัว repeater ของเขานะครับ เดี๋ยวดู Wi-Fi repeater ของเขาก็คือตัวนี้เลย ที่ลงท้ายด้วย ห้าจุดแปด จี เนาะต่อเลย นะครับ เชิญ แอปก็ใช้ตัว เอ็ก ไอ แอล นะครับ ตามนี้นะครับ คราวนี้เราจะทำการ บินนะครับ ทดสอบ ก้มเงยอยู่นี่นะครับ ปรับกล้องก้มเงยนิดนึง โอเค ตัด บิน ปรับลงนิดนึง ไปแล้วครับ ไปที่เก่าครับ ไปดู สองคนโน้นครับ ที่กำลัง จับปูจับปลาจับปลาจับปูอยู่ครับ แบตเตอรี่ผมไม่ได้ชาร์จมาเนาะ เจ็ดจุดหก โวลต์ อยู่ตรงไหนวะ โน่นนะครับ แปลงสุดท้ายครับ แปลงสุดท้ายและท้ายสุด ไปแล้วครับนู้นอาเซกอยู่นู้นครับ ตอนนี้ก็ร้อยกว่าเมตรนะครับร้อยกว่าเมตรจากจุดที่เราขึ้น ไปละมาร้อยห้าสิบเมตรมีนกบินไปบินมาลอย สองสามตัว ไปดูใกล้ดิทำอะไรกัน แอบส่องมันนะ สัญญาณ Wi-Fi จะมองเห็นว่า อ๋อแสดงว่าแบตของเจ้าตัว repeater ผมน่าจะอ่อนนะเนี่ยใช่ใช่เลย ปึ๊บปึ๊บ อืมแบต repeater น่าจะอ่อนหน่อย อันนี้คือ control loss แสดงว่าสัญญาณ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวรีโมทหรือว่าตัว เอ่อตัวโดรนนะครับแบตมันเริ่มอ่อนจะมองเห็นว่ากราฟของสัญญาณมันอ่อนเห็นไหม คุมได้บ้างไม่ได้บ้างอันนี้คือสัญญาณนะครับ เพราะถ้าหันหน้าไปฝั่งโน้นจะมีเสาส่งนะครับ control loss นะครับสภาพนี้เลย ลองดึงกลับบ้านหน่อย อ๋อแบตมันอ่อนด้วย ครับ เอาเขากลับมาครับ control loss นะ มาแล้ว มาแล้ว เซตไว้เท่าไหร่วะนะ มาแล้ว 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 แบตเตอรี่มันอ่อนนะ มาแล้ว เล่นได้นะครับของน้องปอนเนาะเล่นได้แล้ว ครับ ปรับลงเก้าสิบตัวมี อันนี้คือ เห็นไหมนี่คือ auto นะครับ auto landing นะครับ ลงลงอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็กดนะครับ โอเคประมาณนี้ครับผมเล่นได้นะ เล่นได้ครับผม
น้ำ
เดี๋ยวเซตกล้องให้นิดนึง ก็ กลับไปเล่นได้แล้ว โอเคเคลียร์ อืมฮึโอเคครับผม สวัสดีครับ อืม อุ้ย มีหุ้นมาด้วยเฮ้ย จบครับดูผมมีเขาเรียกว่า มีกำลังใจมานั่งชิวๆอยู่ข้างนะดูมีความสุขชิลมากโอเคครับสวัสดีครับ